ถ้าคุณต้องเผชิญกับความตายในวันนี้คุณกลัวหรือไม่ แต่ถ้าไม่กลัวเพราะอะไร
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life รายการที่ให้ข้อคิดและแนวทางในการชีวิตตามหลักการของพระคัมภีร์ พบกับผมธงชัยประดับชานุรัตน์ครับ หัวข้อวันนี้คือคุณฝากวิญญาณจิตของคุณไว้กับใครจากพระธรรมลูกาบทที่23ข้อที่44ถึง56
ลูกาบทที่ 23 ข้อ 44 ถึง 56
เวลานั้นประมาณเที่ยงวัน เกิดมืดมัวทั่วทั้งแผ่นดินจนถึงบ่าย3 โมง ดวงอาทิตย์ก็มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลาง พระเยซูทรงร้องเสียงดังตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอฝากจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรัสอย่างนั้นแล้วก็สิ้นพระชนม์ เมื่อนายร้อยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จึงสรรเสริญพระเจ้าว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม ฝูงชนทั้งหมดที่มาชุมนุมกัน เพื่อจะดูเหตุการณ์นั้น เมื่อเห็นแล้วก็พากันตีอกชกตัวกลับไป ทุกคนที่รู้จักพระองค์ รวมทั้งพวกผู้หญิงซึ่งตามพระองค์มาจากกาลิลี ก็ยืนอยู่แต่ไกล มองเห็นสิ่งเหล่านี้ มีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ ท่านเป็นสมาชิกสภา เป็นคนดีและชอบธรรม ท่านไม่เห็นด้วยกับมติ และการกระทำของสภานั้น ท่านเป็นชาวอาริมาเธีย ซึ่งเป็นเมืองของพวกยิว และเป็นคนที่คอยแผ่นดินของพระเจ้า ชายคนนี้เข้าไปหาปีลาตขอพระศพของพระเยซู เมื่อเขาเอาพระศพลงแล้ว จึงเอาผ้าป่านพันหุ้มไว้ แล้วนำพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์ ซึ่งเจาะไว้ในศิลา อุโมงค์นั้นยังไม่เคยวางศพของใครเลย วันนั้นเป็นวันจัดเตรียม และใกล้จะถึงวันสะบาโตแล้ว พวกผู้หญิงที่ตามพระองค์มาจากแคว้นกาลิลีก็ตามไป และเห็นอุโมงค์นั้น ทั้งเห็นว่าเขาวางพระศพของพระองค์ไว้อย่างไรด้วย แล้วพวกนางก็กลับไปจัดแจงเครื่องหอมกับน้ำมันหอม ในวันสะบาโตนั้น พวกเขาก็หยุดพักตามบัญญัติ
เรื่องราววันนี้เข้มข้นครับเพราะว่าแน่นอนครับเรื่องราวตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงเวลาของที่เราเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ ชีวิตของพระเยซูเลยเป็นช่วงที่เราเรียกว่าทั้ง ศุกร์ประเสริฐทั้งอีสเตอร์นะทั้งหมดเนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เพราะว่าเป็นเรื่องความเข้มข้นของการที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นถูกจับตรึงตายนะครับในช่วงปัสกานี้ พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเวลานั้นประมาณเที่ยงวันนะครับ ถ้าสมัยโบราณก็บอกเป็นชั่วโมงที่6นะครับเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดินจนถึงบ่าย3 โมง หรือเขาเรียกว่าชั่วโมงที่9นะครับดวงอาทิตย์ก็มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลางเลย สมัยก่อนการนับชั่วโมงไม่เหมือนกันระหว่างคนยิวกับคนโรมถ้าหากว่านับตามเวลาของยิวเนี่ยพระเยซูจะถูกตรึงบนกางเขนในชั่วโมงที่3คือประมาณ9โมงเช้า แต่มันจะเป็นชั่วโมงที่6นะ ที่เป็นการแบ่งเวลาของโรมนะครับนั้นก็เลยพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าม่านในวิหารก็ฉีกขาด ม่านเป็นสัญลักษณ์ของการกั้นระหว่างพระเจ้ามนุษย์ บริสุทธิ์ที่สุดเข้าไปไม่ได้แต่วันนี้ฉีกขาดมีความหมายว่า พระเยซูเจ้านั้นยอมถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อให้ม่านที่ขวางมนุษย์กับพระเจ้าขาดออกจากกัน มนุษย์สามารถเข้าหาพระเจ้าได้ลูกาบันทึกบอกว่าพระเยซูร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอฝากจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์พระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้วก็สิ้นพระชนม์ นี่เป็นประโยคสุดท้าย นายร้อยที่คุมการตรึงพระเยซูคริสต์เจ้าเห็นก็จึงสรรเสริญพระเจ้าว่าแท้จริงท่านผู้นี้เป็นคนชอบธรรม ที่เขาสรรเสริญพระเจ้าเพราะเขาเห็นชัดเจนเลยว่าพระเยซูไม่ได้ทำผิด และแถมเวลานี้ยังเห็นการยืนยันจากฟ้าสวรรค์อีกนะ เพราะว่าพระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมีรายละเอียดเยอะแยะที่นายร้อยเห็นว่านี่ต้องเป็นมาจากพระเจ้า ฝูงชนทั้งหมดที่อยู่ชุมนุมกันที่นั่นเพื่อดูเหตุการณ์เมื่อเห็นแล้วก็ต่างก็ตีอกชกหัวกลับไป ไม่รู้ว่าทุกข์ทรมานใจ ที่ตัวเองตรึงพระเยซูคริสต์เจ้าและเสียใจเพราะบาปที่ทำหรือว่าทุกข์ทรมานใจที่ผิดหวังพระเยซูน่าจะมาช่วยเราหลุดพ้นจากการอยู่ใต้ของโรมแต่พระองค์ไม่ทำไม่ทราบเพราะอะไรแต่ว่าเขาตีอกชกหัว ด้วยความรู้สึกว่าทรมานใจ ถ้าเขาสำนึกผิดก็ดีนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาด้วย ทุกคนที่รู้จักพระองค์และผู้หญิงที่ตามพระองค์จากกาลิลีก็ยืนอยู่แต่ไกลมองเห็นสิ่งเหล่านี้ พระบิดาบันทึกบอกว่ามีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ เป็นสมาชิกสภา เป็นคนดีชอบธรรม เขาไม่เห็นด้วยกับมติของการกระทำของสภาที่ลงมตินะครับที่จะตรึงพระเยซูเขาเป็นชาวอริมาเทียเป็นที่เป็นเมืองนะเมืองหนึ่งของยิวเขาเป็นคนที่รอคอยแผ่นดินของพระเจ้า เขาเป็นคนที่กล้าหาญมาเป็นสมาชิกสภาที่ทรงเกียรติแต่ไปหาปิลาตและขอพระศพพระเยซู เอาพระศพของพระเยซูลงมาและเอาผ้าป่านคลุมพันพระศพไว้นำพระศพไปไว้ที่อุโมงค์ซึ่งเจาะไว้ในศิลา เป็นอุโมงค์ใหม่เลย นะที่เข้าใจว่าโยเซฟเป็นคนมีฐานะดี ในตำแหน่งสูงในทางการเมืองก็คงจะเตรียมสุสานเอาไว้สำหรับตัวเองแต่ว่าเวลานี้ให้พระเยซูใช้แทน ลูกาพรรณนาต่อมาบอกว่า อุโมงค์นั้นไม่เคยวางพระศพหรือวางศพของใครมาก่อน แล้วก็วันนั้นเป็นวันจัดเตรียมบอกว่าวันจัดเตรียมเนี่ยหมายถึงวันศุกร์เพื่อถึงวันจริงๆวันจริงๆเรียกวันสะบาโตคือวันเสาร์ แล้วก็น่าสนใจนะครับว่าเขาวันสะบาโตเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่หลัง6 โมงเย็นวันศุกร์ นับวันไม่เหมือนเรานะครับดังนั้นจะเห็นนี่เอง เวลานี้จึงเรียกว่าวันเตรียม ว่าใกล้ถึงวันปัสกาซึ่งเป็นวันเสาร์ ผู้หญิงที่ตามพระองค์มาจากแคว้นกาลิลีก็ตามไปเห็นอุโมงค์นั้นเห็นว่าเขาวางพระศพของพระองค์ไว้อย่างไรด้วย ผู้หญิงนั้นก็กลับไปทำอะไรครับต่างก็กลับไปจัดแจงเครื่องหอม กับน้ำมันหอมเพื่อจะมาฉโลมพระศพของพระเยซู ตามที่บันทึกเอาไว้ในมาระโกบอกว่าอย่างนี้ครับว่าที่เขาเตรียมไว้มีผ้ายาวหลายหลา เครื่องหอมจำนวนมากนะครับมีทั้งมดยอบกฤษณาหนัก34กิโลกรัมเลยนะครับที่จะเอาไว้ ใช้ในเรื่องนี้และพวกนี้ถูกใช้ไปในวันแรกเรียนวันแรกแล้วก็ไปเพิ่มเติมวันหลังที่จะเอาไปต่อหลังจากวันที่ฝังนี้แล้ว แล้วก็พอถึงวันซะบาโตเขาต้องหยุดน่าสนใจครับมีคำกล่าวที่บอกว่าความเชื่อศรัทธาคือการตระหนักว่า ชีวิตของคุณอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้น มีความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าที่นั่น พระหัตถ์ของพระเจ้ามีความยิ่งใหญ่ในเวลานี้พระเยซูคริสต์เจ้าร้องบอกว่าข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอฝากจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ไม่มีที่ไหนที่จะแข็งแกร่งนะครับเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ เราเรียกว่าสามารถรับประกันได้เลยว่าของที่ฝากไว้ที่นี้จะไม่มีใครแย่งชิงไปได้ไม่มีวันเจ๊ง นะเราไปฝากธนาคารก็บอกธนาคารไม่เจ๊ง นะเหมือนกันถ้าเราเอาชีวิตมาฝากวิญญาณฝากที่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีวันเจ๊งครับ กษัตริย์ดาวิดก็คงจะเชื่อมั่นอย่างนี้ก็คือเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในพระหัตถ์ของพระองค์กษัตริย์ดาวิดก็เคยพูดอันหนึ่งเอาไว้ในสดุดีบทที่31ข้อ5ซึ่งอาจเป็นประโยคที่พระเยซูคริสต์เจ้าเอามาใช้ในตอนนี้ด้วยกษัตริย์ดาวิดเขียนไว้ในสดุดี31ข้อ5บอกว่าข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความจริงพระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว นั้นคำนี้พระเยซูคริสต์เจ้าก็เอามาจากคำที่กษัตริย์ดาวิดเคยใช้ไว้สดุดี31เช่นเดียวกันนะว่าขอฝากวิญญาณจิตไว้กับพระเจ้า พระเยซูก็เลยเอามาใช้บอกว่าข้าพระองค์ฝากวิญญาณจิตหรือจิตวิญญาณข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์บนไม้กางเขนก่อนสิ้นพระชนม์ พี่น้องครับคำถามก็คือว่า เราควรมอบจิตวิญญาณของเราไว้ในสิ่งใดไว้ในมือของใครไว้กับคนใด นะครับในเวลานี้ ถ้าเราต้องใกล้จะตายแล้ว นี่คือสิ่งล้ำค่าสุดในชีวิตเราคือวิญญาณจิตของเราจะมอบไว้กับใคร คำกล่าวของอิสยาห์ที่บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วย มือขวา หรือพระหัตถ์ขวาอันชอบธรรมของเรา อิสยาห์41ข้อ10เนี่ย มีความหมายต่อเราไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะเอาพระหัตถ์ ไปหาพระหัตถ์ของพระเจ้าตอนที่เราใกล้จะตาย อิสยาห์พูดเป็นในๆว่า เราควรจะเอาชีวิตเราหลายการรับใช้ของเราทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าตั้งแต่เรายังไม่ตายนะครับ นั้นขอพระเจ้าเมตตาสิ่งที่พระเยซูตรัสอันนี้สอนเราหลายรู้ว่าเราควรจะมอบทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าตั้งแต่นาทีนี้ไม่ต้องรอวันที่เราใกล้จะตายบนกางเขนนั้น ผมชอบคำกล่าวของมาร์ตินลูเทอร์ไม่ทราบจะเห็นด้วยไหมบอกว่าอย่างนี้ ข้าพเจ้ายึดทุกอย่างไว้ในมือของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าสูญเสียสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไป แต่อะไรที่ข้าพเจ้าได้มอบไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ข้าพเจ้ายังคง มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ ในมือตลอดไป เพราะใครก็หาตั้งเยอะแยะอยู่ในมือเราเรื่องหมดครับหามาในมือของพระเจ้าดีกว่านะในพระหัตถ์ของพระเจ้ามีความมั่นคง ถามว่าคำกล่าวของมาร์ตินลูเทอร์นี้มีความหมายต่อเราบ้างไหมครับสำหรับความหมายว่า มอบให้ไว้ในมือเรามันจะหายไปมอบไว้ในหัตถ์ของพระเจ้ามันจะยังคงอยู่ตลอดไปขออวยพรนะครับขอให้เราทุกคนมอบวิญญาณจิตของเราครอบครัวของเรางานของเราชีวิตของเราลมหายใจของเราความรักเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ เราอธิษฐานด้วยกันสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้ด้วยกันขอร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุดของน้องหลายนั้นจะมีความเชื่อมั่นในพระเจ้า และมอบทั้งหมดที่เรามีไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าจะดูแลสิ่งเหล่านี้ให้กับทั้งหลายตลอดนิรันดรอย่างมั่นคง ของหลายนั้นจะไม่มัวแต่หาสิ่งต่างๆไว้ในมือ เพราะทุกอย่างจะสูญสลายไปเมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อความตายมาถึง แต่ของหลายนั้นได้มอบทั้งหมดไว้กับพระองค์ตั้งแต่ก่อนที่เราจะตาย และเมื่อเราตายไปแล้วเราจะไม่กลัวที่จะพบกับพระองค์เพราะเราหลายได้มอบไปกับพระองค์ผู้ซื่อสัตย์พระองค์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ของเราหลายจะมั่นใจว่าเราทั้งหลายนั้นจะมีทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ในแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อเราหลายได้ถวายตัวติดตามพระองค์ด้วยความเชื่อฟังพระองค์ขอได้อวยพรทุกคนครับให้เราหลายทุกคนในที่นี้ที่กำลังได้ชมและได้ฟังด้วยกันนี้จะเป็นคนที่สามารถจะกล่าวได้ว่าเราได้มอบจิตวิญญาณของเราและทุกอย่างที่มีไว้กับพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าและของพระบิดาเจ้าตั้งแต่นาทีนี้แล้ว ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้พบกับรางวัลแห่งการเชื่อวางใจพระเจ้านี้ด้วยในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับขอเชิญทุกท่านนะครับนิ้วโป้งมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทาง YouTube Facebook ของ CGN ไทยกดเยอะกดเยอะกดเยอะยิ่งดีแล้วก็อย่าลืมนะครับเสนอความคิดเห็นได้สามารถถวายทรัพย์ได้ด้วยร่วมเป็นพรด้วยก็ดีอธิษฐานเผื่อรายการที่ CGN ผลิตอย่าลืมสนับสนุนนะครับงานที่ดีๆท่านต้องช่วยให้งานดีนั้นอยู่ได้อีกนานๆให้เรากลายเป็นคนใจกว้างขออวยพรครับ